วันนี้เป็นวันเปิดประเทศของประเทศไทยนะครับ ตาม นโยบายของรัฐบาล เพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยสามารถเดินหน้าได้ รายได้จากการท่องเที่ยวของประเทศไทยนั้นเนี่ยถือว่าเป็นรายได้หลักตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่ทำ เงินให้กับประเทศไทย เม็ดเงินเหล่านั้นเนี่ยก็กระจายไปสู่ พี่น้องที่อยู่ใน พื้นที่ต่างๆ เป็นเศรษฐกิจฐานราก ดังนั้นเนี่ยในการเปิดประเทศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ รัฐบาลได้ประกาศให้ผู้ที่เดินทางมาจาก 63 ประเทศทั่วโลกเนี่ยครับ 63 ชาติด้วยกัน ไม่ต้องกักตัวครับ ทางกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็รัฐบาลเนี่ยได้พิจารณาแล้วนะครับ การที่จะประกาศรายชื่อประเทศที่ จะเข้ามาได้โดยไม่ต้องกักตัวเนี่ย ก็ต้องพิจารณาจากหลายอย่างครับ โดยสรุปรวมแล้วเนี่ย ต้องเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับ มีการติดเชื้อไม่มาก มีผู้เสียชีวิตไม่มาก มีการฉีดวัคซีนมากพอต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็เป็นเกณฑ์ ก็เลยประกาศออกมา คนนั้นจะต้องฉีดวัคซีนครบโดสเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ก่อนขึ้นเครื่องจากประเทศเขาเนี่ย ก็ต้องมีการตรวจหาเชื้อก่อนขึ้นเครื่องนะครับ แล้วก็พอลงเครื่องปั๊บก็ต้องตรวจอีกครั้งหนึ่งตอนมาถึงประเทศไทย ก็รู้ผลเร็วเลยนะครับ หลังจากรู้ผลแล้วก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวไปที่ไหนก็ได้นะครับ ในประเทศไทย โดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานีของเราก็มีศักยภาพครับ นักท่องเที่ยวก็ชอบมา โดยเฉพาะทั้งคนไทยทั้งคนต่างประเทศนะครับ